ลักษณะผู้นำที่ไม่ดีและไม่ควรทำโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ประเภทที่หนึ่งคือเป็นนักไต่เต้าตำแหน่ง เขาเองพยายามที่จะหาบุคคลที่มีอำนาจที่สามารถที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้เขาได้มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งได้ไว เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เขาจะไม่สนใจเรื่องการทำงาน แต่เขาสนใจที่จะเอาใจผู้ที่มีอำนาจมากกว่าผลลัพธ์และผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในการทำงานของเขา ประเภทที่สองเป็นนักโทษ เวลาทำผิดอะไรต่างๆ เขาจะไม่ยอมรับว่าเขาเป็นคนทำผิด เขาจะโยนให้ผู้น้อย ลูกน้อง และทีมงานทั้งหมด เพราะฉะนั้นเขาเองจะเป็นคนที่อยู่เหนือปัญหา เขาจะโทษบุคคลอื่นได้อย่างมากมาย แต่บุคคลเดียวที่เขาไม่สามารถ บอก กล่าวโทษได้ก็คือตัวเขาเองนั่นเอง กลุ่มคนที่สามนักแสวงหาความยิ่งใหญ่ คนนี้เขาจะใช้ทรัพยากรขององค์กรเพื่อที่จะสนับสนุนตัวเขาเอง ให้มีความเจริญก้าวหน้าพัฒนาในหน้าที่ การงานมากขึ้น โดยที่เขาจะใช้ทรัพยากรขององค์กรสิ้นเปลืองมาก โดยเขาไม่คำนึงถึงประโยชน์ที่องค์กรจะได้เลย ประเภทที่สี่นักลุยเดี่ยว คนนี้เขาจะมีความมั่นใจในตัวเองสูง ไม่ฟังคนอื่นทั้งนั้น ใครจะแนะนำทัดทานต่างๆ เขาเองก็ไม่ฟัง เขาเองจะทำงานโดดเดี่ยวตามลำพัง โดยขาดผู้ที่ร่วมสนับสนุนที่ดี เพราะฉะนั้นเขาเองจึงอาจจะเหนื่อยล้า แล้วก็มีปัญหาในการทำงานมากเป็นพิเศษ และอันดับสุดท้ายเป็นนักข้ามขั้นข้ามชั้นเหนือกว่าคนอื่นได้อย่างรวดเร็ว คนคนนี้เขาจะมีการพัฒนาได้เร็วมากในเรื่องตำแหน่งต่างๆ แต่เขาขาดการถอดบทเรียนความผิดพลาด เพราะฉะนั้นการที่เขาข้ามขั้นข้ามชั้นได้เร็ว จึงอาจจะทำให้สิ่งที่เขาได้ทำและตัดสินใจ อาจจะส่งผลเสียกับส่วนรวมที่ยิ่งใหญ่ตามมาในอนาคตก็ได้ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อใจคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ